ของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 10 ครับ บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์ครับสื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับ ปุ๋ยตากาตาย ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิ้ว ใช้ดมใช้ทาเพิ่นว่า มื้อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเดินทางครับ เพื่อที่จะไปเตรียมพร้อมทำการแสดงในวันพรุ่งนี้ครับ ที่วัดบ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ กับหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์มวนซอดแจ้งครับ มืออื่นด้วยครับแม่พรุ่งนี้นะครับ เจอกันที่จังหวัดอุดรธานีตอนนี้ทีมงานกำลังเดินทางครับ แม่แตงก็มาส่งงานทีมงานแล้ว คนสวัสดีคนสวย เต็มวงเต็มโชว์กับหมอลำใจเกินร้อยนะครับมืออื่นงานแรกแหกหมานงานหมันเงินหมันค่ำ จังหวัดอุดรธานีเบิงกอนมูครับ ไปก้อนนั่งหนาไปซ่าบ่ได้เบิงเพราะว่าสนามวัดแห่งนี้แคบ ฉะนั้นเตรียมพร้อมในการไปฟังล่ำมืออื่นนะครับ ไปเต็มวงนะครับคาราวานความมวลความซืนนะครับ ไปเต็มวงทั้ง น้องนางหางเคียงโกขาขาวเย้าขลาด สิไปเต้นพรึบพรับพรึบพรับขึ้นแมงทับบินเซินใส่กันนะครับ ให้พี่น้องได้มวนซืนโฮเซลนะครับ ในวันพรุ่งนี้ได้เบิงโชว์พร้อมได้เบิงตลกแล้วก็ได้เบิงล้ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นพร้อม สนามวัดบ้านเชียงยืนนะครับตำบลเชียงยืนอำเภอ เมืองจังหวัดอุดรธานีครับ นะครับกำลังอันนี้พระเอกอาร์ตกำลัง นะครับจอจัน นี่จะเป็นแดนเซอร์พี่น้องแดนเซอร์ผู้หญิงผู้ชายนะครับอย่างละสอง นะครับผู้ชายสองคันผู้หญิงสองคันแล้วก็อาจารย์นักดนตรีกับหมอลำอีกคันหนึ่งส่วนมากหมอลำจะเอารถเดินทางไปเองครับ จะเอา รถออกเดินสายเอาเองนะครับหมอลำกาซี บอกบ่ได้คือรถบัสหลาย ถ้าผู้ใดคือรถบัสนี่คือประหยัดเงินครับแม่นะครับ เพราะว่าการเดินทางแต่ละวันขั้นต่ำ200 กว่ากิโลเนาะนะครับ น้ำมันก็แพงพร้อมนะครับ ถ้าผู้ใดคือรถบัสนี่ประหยัดเงินครับ กำลังออกเดินทางครับกำลังเตรียมพร้อม อันนี้ก็ติดสติกเกอร์ใหม่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มาติดอีกคันหนึ่ง นะครับ สติกเกอร์ก็ยังบ่ทันเบิดนะครับเพิ่นก็ทยอยติดไปเรื่อยๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ เมืองอุดรเด้อมืออื่นครับ พรุ่งนี้อุดรธานีนะครับ เบิ่งใจเกินร้อยซอดแจ้ง ไลฟ์สด การเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็ค การเติมน้ำมันการเช็คจำนวนบุคลากร การเช็ค หลายอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่างถ้าว่า มีเกิดปัญหานี่ก็ซิฮู้นะครับว่ารถบัสเบอร์ใดเบอร์ใดนะครับพี่น้องก็จะทำเครื่องหมายไว้นะครับส่วนรถบัสหมอลำก็จะเป็นฟังข้างพุ่นนะครับ ส่วนรถคอนวอยก็จะมีทะเบียนนะครับทะเบียนแต่ละคันก็จะทีมงานเบื้องหลังนะครับทีมงานผู้บริหารเบื้องหลังก็รถฉากรถขนรถไม่อัดรถนั่งร้านรถจอรถหยังจังซี่นะครับพี่น้องนะครับเพื่อที่ให้ง่ายต่อการเช็คนะครับ พอหน้าป้ายเลยคืนนี่มวนบอ แม่มาฮอดกันไปได้นอนกันไป นะครับ บอลนุ่นกับสีนางรถขั้วประจำรถประจำตำแหน่งพอขั้ว นะครับเพื่อที่จะไปจ่ายตลาดนะครับไปจ่ายตลาดซื้อกับเขาซื้อเครื่องค่ายอหรือ แลน นะครับรถครัวจะเป็นรถ standby หนางานนะครับมนุษย์กสินางขั้นนี้นะครับ ไปฮอดหนางานซาออกที่หลังไปฮอดซาเพราะจะต้องไปจ่ายตลาดนะครับกสิเห็นบรรยากาศการไปจ่ายตลาดนะครับในช่วงการ on tour นะครับไปตลาดนั่นตลาดนี้ ไปเห็นข่อยกระทักข่อยน้ำเด้อ นะครับมื้ออื่นน่าจะเป็นตลาดสีเมืองทอง ตลาดเมืองทองขอนแก่นบอแมนตลาดจำครับตลาดเมืองทองอุดร เห็นข่อยกระทักข่อยน้ำเด้อ นะครับ ปีนี้300กว่าชีวิตครับเบื้องหลังนะครับเฉพาะคอนวอยนี่ก็100กว่าแม่ คอนวอยปีนี้หลายหลายสมกับเป็น10 ปีหมอลำใจเกินร้อยหลายอีหลีข่อยยังเงินหัวหน้าอยู่แล้วเอาเงินใส่มาจ่ายลูกน้อง ในที่งานหลายหลายหลายอีหลีเบิ่งเมื่อคืนนี่ น้องๆเพิ่นเต้นกันเนาะมันนั้นไปอัดคลิปป้าจนเบียดกันก็มี หลายคักหลายแน่แม่ปีนี้อลังการครับฉากแสงสีเสียง นะครับตื่นตาตื่นใจทุกนะครับพอกาดำจะเป็นคนขับอันนี้จะเป็นรถนั่งร้านนะครับทีมนั่งร้านหัวหน้านั่งร้านขับนะครับ ในข้างในก็จะมี นั่งร้านทางเบิร์ดอุปกรณ์โน้นสแบงกะซีมิดซิลี นะครับกะซีเงียบนะครับลูกหลานเดินทางออกไปทำการแสดงไปหาเงินหาค่ำแล้วก็ สีเงียบมิดซีรีนะครับช่วงซ้อมเนี่ยก็ซีบรึมตึมต่ำแน่นะครับ <coughs> เดินทางปลอดภัย ย่ายังดูอยู่เลยดูเท่าไหร่สนุกมากเพิ่นว่า นี่ละแม่เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองคน มีแต่ความมอนความสื่นบอกคือสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่ลมๆแรงๆ
ทีมงานกำลังเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันแล้วไปพักกันที่
หน้างานเลย
หน้างานบ้านน้อง
บ้านเชียงยืน
บ้านเชียงยืน
ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดร
ที่แรกทั่วบ้าน
เปลี่ยนแล้วไอ้เปลี่ยนแล้วโอ้ยเจ้าบาอัปเดตเลยนี่เกือบมันไปผิดเนาะเกือบมันไปล้ำผิดเด้นี่ บ้านหนองลีหูที่แรกนั่นนะเปลี่ยนใหม่แล้วมันสนามมันจืน บ้านเชียงยืนนี่เป็นคอนกรีตเบิร์ดได้ไอ้อยู่ทั้งโพ้นพร้อม
พ่อกันได้ครับพี่น้องครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้
เมือง
อำเภอเมือง
อุดร
อุดรธานีนะครับ เตรียมพร้อมแน่นอนทีมงานตอนนี้กำลังทยอยออกมาแล้วจากนั้นปีทุกคนแล้วน้องๆแดนเซอร์ก็จะเป็นศิลปินเนี่ย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นสุดท้ายเราขึ้นไปเบื้องขั้นนี้ครับ
ไปงานไปเช็คนะครับไปเช็คจำนวนคนนะครับขั้นไหนพร้อมก็คือ เดินทางออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่ไปเติมน้ำมันเพราะว่าปั๊มน้ำมันแคบครับพี่น้องเติมแล้วก็คือออกเลยออกเดินทางเลย นะครับน่าจะฮอดประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับที่ มืออื่นนะครับใช่ตลาดมืออื่นเพราะว่ามือนี้บ่ได้มาจ่าย ไปครับ เดินทางปลอดภัยจ้าไปเด้อมืออื่นครับแม่สุพรบุญปัดเมืองอุดรไปเด้อแม่เปิดวงกับบ่เห็นกัน แม่นครับเล่นมือเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์29ครับ สนามวัดบ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดร